บุหรี่มือหนึ่ง มือสอง หรือบุหรี่มือสามอะค่ะ มีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
บุหรี่ไฟฟ้าติดน้อยกว่าบุหรี่มวน
แล้วฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ล่ะคะอาจารย์สามารถทำให้เราเป็นมะเร็งปอดได้ยังไงคะ
ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุดก็คือ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cancer Talk คุยกันเรื่องมะเร็ง พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปรู้จักและเข้าใจมะเร็งให้มากยิ่งขึ้น เพราะการรู้เท่าทันคือก้าวแรกของการป้องกันและดูแลสุขภาพ มาฟังไปด้วยกันนะคะ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์ณฐา อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวกับทางบ้านนิดนึงนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงณฐาพิภพชยาสิทธิ์นะคะ เป็นอายุรแพทย์มะเร็งวิทยา สถาบันมะเร็งแห่งชาติค่ะ
ค่ะอาจารย์ episode นี้นะคะ เราจะมาคุยใน topic ของเรื่องมะเร็งปอดค่ะอาจารย์ เพราะว่าเอ่อมะเร็งปอดเนี่ยเป็นมะเร็งที่คนทั่วโลกนะคะ ป่วยและเสียชีวิตมากที่สุด วันนี้เราจะมาอ่าทำความเข้าใจว่าอาการเป็นยังไง ปัจจัยเสี่ยงมีอะไรบ้าง แล้วรักษายังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ
อาจารย์คะ ทำไมมะเร็งปอดเนี่ยถึงเป็นมะเร็งที่คนทั่วโลกอ่ะป่วยและเสียชีวิตค่ะ
ก็จากสถิตินะคะ การป่วยมะเร็งปอดถือว่ามีผู้ป่วยรายใหม่ประมาณ ห้าสิบ รายต่อวันนะคะ ก็รวมๆประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน รายต่อปีนะคะ แล้วมีอัตราการเสียชีวิตที่สูงนะคะ ตกเฉลี่ยประมาณ สี่สิบ รายต่อวัน ตกเป็นรายปีก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน รายต่อปีนะคะ ในประเทศไทย ซึ่งโดยประเทศไทยเนี่ยเองก็ถือว่ามะเร็งปอดเป็นอัตราตัดพบเยอะในเป็นอันดับหนึ่งในห้า ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย แต่ว่าเป็นอัตราการเสียชีวิตที่สูงที่สุดเนื่องมาจากว่ามะเร็งปอดเรามักจะเจอตอนที่คนไข้เป็นระยะเยอะแล้วนะคะ
ค่ะ
ทำให้การรักษาประสิทธิภาพการรักษาเลยไม่ดีมาก แล้วปอดถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญเรื่องของการหายใจ ก็เลยทำให้อัตราการเสียชีวิตที่ค่อนข้างสูงมาก
อาจารย์คะ แล้วมะเร็งปอดอะค่ะมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างคะ
ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุดก็คือหนีไม่พ้นคำว่าบุหรี่นะคะ
อืม
นอกจากนี้เรื่องของก็จะมีสารเคมีอื่นๆนะคะ ก็เช่นเรื่องของแร่ใยหิน แอสเบสตอสนะคะ แก๊สเรดอนนะคะ ควันธูปต่างๆ สิ่งเผาต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องของมลพิษหรือควันพิษต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ
อืมอาจารย์คะ เมื่อกี้เอ่อพูดถึงบุหรี่ไป บุหรี่มือหนึ่ง มือสอง หรือบุหรี่มือสามอะค่ะ มีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
บุหรี่มือหนึ่งก็คือคนสูบนะคะ บุหรี่มือสองก็คือคนที่ได้รับควันจากคนที่สูบไปนะคะ หรือบุหรี่มือสามคืออาจจะเป็นสัมผัสต่างๆ ซึ่งตัวพวกนี้ก็ถือว่าเข้าไปสู่ครอบครัวหรือสังคมได้มากขึ้น ผู้สูบเองก็ได้รับควันพิษจากการที่สูบโดยตรงนะคะ แต่ว่าจริงๆบุหรี่มือสองหรือมือสามเองอาจจะอันตรายมากกว่าบุหรี่มือหนึ่งด้วยซ้ำ เพราะว่าสารควันจากบุหรี่ที่ผู้สูบเนี่ยที่ผู้สูบเองอาจจะเป็นควันโมเลกุลใหญ่ได้สารเคมีอย่างอื่นร่วมด้วยก็ตาม แต่พอเป็นมือสองเนี่ยจะเป็นควันที่เป็นละอองฝอยขนาดเล็กนะคะ และไปได้ไกลมากนะคะ ซึ่งทำให้ผู้ที่สูบเนี่ยได้รับควันพิษเรื่องมีโอกาสลึกเข้าไปถึงปอดมากขึ้นด้วย ทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นคนสูบ ส่วนมือสามเองอาจจะสัมผัสไปตามเสื้อผ้า ซึ่งจะทำให้ผู้สูบเนี่ยนำสารพิษต่างๆเข้าไปสู่ในครอบครัว ซึ่งอาจจะไปถึงเรื่องของบุตรที่อยู่เด็กน้อยต่างๆที่อยู่ที่บ้านได้นะคะ
อื แล้วบุหรี่ไฟฟ้ากับบุหรี่ธรรมดาค่ะอาจารย์ อันตรายแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเกิดขึ้นมาจากที่ว่าพยายามจะลดความเชื่อว่าอาจจะทำให้ติดบุหรี่น้อยลงนะคะ แต่เอาเข้าจริงกลายเป็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าก็มีอัตราการติดไม่ได้แตกต่างจากบุหรี่มวน เพราะสารสำคัญที่สุดของบุหรี่ไฟฟ้าก็คือนิโคตินนะคะ ซึ่งเป็นทำให้เกิดสารเสพติดมีทั้งในบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้า แต่โดยส่วนประกอบหลักการของบุหรี่ไฟฟ้าคือใช้ลักษณะเป็นการต้ม เกิดการระเหย เกิดเป็นไอขึ้นมา โดยใช้มีสารเคมีปนเปื้อนอีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโพลีไพรีนไกลคอน กลีเซอรีน หรือฟอร์มาลดีไฮด์ต่างๆ ที่มันเกิดเป็นสารระเหยขึ้นมา งั้นสารเคมีก็อันตรายไม่ได้แตกต่างจากบุหรี่มวนเลยนะคะ
อืม ค่ะ อาจารย์คะ ในปัจจุบันน่ะค่ะ ทำไมเยาวชนถึงเลือกที่จะใช้บุหรี่ไฟฟ้ามากกว่าบุหรี่ธรรมดาคะ
ก็เริ่มต้นจากเขาก็มีความเชื่อเนาะว่าพยายามเหมือนกับโฆษณาว่าบุหรี่ไฟฟ้าติดน้อยกว่าบุหรี่มวน
ค่ะ
อันนี้เป็น concept แรกๆที่ทำให้เกิดขึ้น ถึงแม้เราจะมีการรณรงค์เกิดให้เกิดขึ้นเริ่มมีการรับรู้มากขึ้น แต่ว่าเทคนิคของตัวบุหรี่ไฟฟ้าเองเขาก็มีการพัฒนาไปอีกนะคะ ในการร่างลักษณะรูปลักษณ์ เดี๋ยวนี้บุหรี่ไฟฟ้าก็ทำรูปลักษณ์หน้าตาน่ารักเหมือนการ์ตูน ดูแล้วไม่เหมือนบุหรี่ไม่ได้ดูอันตรายอะไรต่างๆ แล้วก็ซื้อหาทางออนไลน์ได้ง่ายขึ้นนะคะ เมื่อมีเยาวชนได้เข้าไปสู่การทดลองแล้วก็เกิดการเสพติดเกิดขึ้น เพราะติดตัวสารนิโคตินอยู่ดีอะค่ะ
ค่ะ อืม เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องอาชีพกันบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์ อาชีพอะไรที่ ส อ่า สามารถที่จะเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดได้บ้างคะ
ก็เป็นอาชีพที่สัมผัสเกี่ยวข้องกับเรื่องของฝุ่นสารเคมีต่างๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะโรงงานที่มีสารเคมีนะคะ ในอดีตอาจจะเป็นเรื่องของอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้ว่าเสี่ยงอันนึงคือเรื่องของแร่ใยหินและแอสเบสตอสนะคะ ก็ผู้ที่สัมผัสในโรงงานพวกนี้ก็จะเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นถ้าขาดการป้องกันนะคะปัจจุบันก็คงต้องรวมไปถึงโรงงานต่างๆที่มีควันมีฝุ่นมีสารเคมีที่เป็นฝุ่นออกมามากๆนะคะ
อืม ค่ะ อาจารย์คะ นอกจากแร่ใยหินหรือ Asbestos เนี่ย แล้วฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ล่ะคะอาจารย์ สามารถทำให้เราเป็นมะเร็งปอดได้ยังไงคะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ก็คือมาจากคำว่าตัวลักษณะขนาดของละอองฝอยที่มีขนาดเล็กเท่ากับ
ค่ะ
สองจุดห้า ไมครอน ซึ่งเล็กมาก เล็กกว่าเรื่องของเส้นผมเราเล็กกว่าเขาสามารถเข้าไปสู่เส้นเลือดได้นะคะ โดยต้นกำเนิดของ พี เอ็ม สองจุดห้า ส่วนใหญ่ก็คือถ้าในเขตเมืองก็เกิดจากการเผาไหม้เครื่องยนต์ ถ้าเป็นเขตข้างนอก เอ่อ ข้างนอกเมืองก็อาจจะเป็นเรื่องของโรงงานหรือเกิดการเผาต่างๆเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งมาทำให้ตัวฝุ่นพวกนี้ก็คือมีสารเคมีปนเปื้อนนะคะ ว่าเป็นพวกไฮโดรคาร์บอน หรือตัวสารเคมีซัลเฟอร์ต่างๆ ไนโตรเจนออกไซด์ต่างๆ พวกนี้ ซึ่งปนเปื้อนมาในปริมาณในฝุ่นอันนี้ เมื่อสารพิษเข้าไปสู่ในร่างกายนะคะ และสามารถแทรกซึมเข้าไปในปริมาณในโมเลกุลเล็กๆ เข้าไปสู่เซลล์ต่างๆ ได้มากขึ้น ก็ทำให้เกิด เซลล์ร่างกายมีความบาดเจ็บเกิดอันตรายเจ็บป่วยการทำให้เกิดโรคได้ ตัวฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เองก็มีข้อมูลสนับสนุนยืนยันได้ว่าเพิ่มความเสี่ยงในการเข้าไปหลอดเลือด เพิ่มความเสี่ยงในเรื่องของการเพิ่มโรคหัวใจและหลอดเลือด นอกจากนี้ถ้าเข้าไปสู่เรื่องของหลอดลมเข้าไปสู่ลึกๆเข้าไปในเนื้อปอดมากๆ ก็ทำให้ปอดเกิดการอักเสบเกิดการเป็นโรคร้ายได้ขึ้นค่ะ
อืม เรามาพูดถึงเรื่องของอาการสำคัญบ้างนะคะอาจารย์ อาการสำคัญอะไรที่ อ่า ที่บ่งชี้ว่าเราอะควรที่จะไปพบแพทย์อะค่ะ
ก็อาการอาการแสดงของมะเร็งปอดนะคะ เป็นอวัยวะของปอดก็เริ่มต้นก็เป็นอาการที่เกี่ยวข้องกับปอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอเรื้อรัง โดยเฉพาะถ้าไอเรื้อรังเกินกว่า สอง สัปดาห์นะคะ หรือว่ามีเรื่องของตัว เอ่อ มีไข้ อ่า มี มีเรื่องของปอดอักเสบบ่อยๆนะคะ เรื้อรังติดต่อกันไปนานๆ มีไอเสมหะปนเลือดอะไรต่างๆนะคะ อันนี้คือที่เกี่ยวข้องกับปอด ที่เป็นระยะเวลานานพอสมควรก็คงเข้าไปตรวจนะคะ เอ่อ นอกจากอาการที่เกี่ยวข้องกับปอดแล้วอาจจะมีอันอื่นที่เกี่ยวข้องกรณีถ้าโรคมีการออกไปที่อวัยวะนั้นอื่นๆ ก็อาจจะเป็นอาการอาการแสดงของอวัยวะต่างๆนั้น เช่นถ้าสมมติโรคมีการแอบลุกลามไปที่เรื่องของกระดูกอาจจะมีการปวดกระดูกเรื้อรังรุนแรงมาก แต่อย่างไรก็ตามอาการพวกนี้มันไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ ที่แบบเฉพาะว่าเอ่อปวดอย่างนี้ทำเป็นอย่างนี้จะต้องเป็นโรคอันนี้เสมอไป งั้นโดยถ้าง่ายๆก็คือว่าถ้าเจ็บปวดเรื้อรังนานจนเกินไปนะคะเป็นระยะเวลานานงานเกินไปก็แนะนำเข้าไปตรวจกับพบแพทย์ค่ะ
อืม ถ้ารู้ตัวเองว่ามีอาการผิดปกติก็ควรที่จะไปพบแพทย์เพื่อที่จะรักษาได้ทันท่วงทีใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
อาจารย์คะแล้วอย่างเงี้ยค่ะวิธีการรักษาเนี่ย เอ่อวิธีการรักษาของมะเร็งปอดอะค่ะมีวิธีอะไรบ้างคะ
การรักษาปกติก็ประกอบการรักษาหลักๆโดยสามอย่างนะคะ เรื่องของการผ่าตัด เรื่องของการให้รังสีรักษา แล้วก็เรื่องของการให้ยานะคะ โดยมะเร็งประกอบไปด้วยการระยะต่างๆหลักๆประมาณสี่ระยะนะคะ ระยะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โดยทั่วไประยะที่เป็นระยะต้นนะคะ การรักษาหลักจะเป็นเรื่องของการรักษาด้วยการผ่าตัดนะคะ เมื่อโรคลุกลามมากขึ้น เช่นเข้าต่อมน้ำเหลืองนะคะ ก็จำเป็นจะต้องมีการรักษาที่ซับซ้อนมากขึ้น อาจจะต้องมีการร่วมกันตั้งแต่เรื่องของการผ่าตัด เรื่องของการรังสีรักษา แล้วก็เรื่องของการให้ยา แต่ถ้าโรคได้ลุกลามมากขึ้นไปอีกนะคะ มีการแพร่กระจายไปแล้วนะคะ ก็รักษาหลักก็จะเป็นเรื่องของยา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการรักษาด้วยยาก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีไปอย่างมากมายเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการรักษาด้วยเคมีบำบัดนะคะ การรักษาด้วยยามุ่งเป้า หรือการรักษาด้วยยาภูมิคุ้มกันบำบัดเป็นต้นค่ะ
อืม แล้วนอกจากวิธีการรักษาค่ะเบื้องต้นเราสามารถที่จะแบบว่าอ่ามีวิธีการคัดกรองอะไรได้บ้างเกี่ยวกับอ่ามะเร็งปอดอะค่ะ
การคัดกรองมะเร็งปอดนะคะ ก็ยังมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะในปัจจุบันนะคะ ก็ต้องบอกว่าเครื่องมือที่ดีในเชิงประชากรเองอาจจะยังไม่ดีมากนะคะ หลักๆก็คือแนะนำว่าอย่างน้อยก็คือเรื่องของเอ็กซเรย์ปอดนะคะประจำปีนะคะซึ่งก็ยังมีข้อจำกัดว่าเอ็กซเรย์ปอดเองความละเอียดเองอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะคะถึงแม้เราจะมีการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ต่างๆมาทำให้ประสิทธิภาพของการเอ็กซเรย์ปอดดีขึ้นแต่ก็ยังมีอยู่บนยังมีข้อจำกัดของตัวเอ็กซเรย์ปัจจุบันก็เริ่มมีการใช้เอ็กซเรย์ที่มีความละเอียดมากขึ้นเช่น ซี ที สแกนนะคะแต่ ซี ที สแกนเนี่ยโดยทั่วไปมันจะมีปริมาณสารรังสีค่อนข้างเยอะทำให้คนไข้ทำให้ผู้ที่ต้องมาคัดกรองตรวจเนี่ยต้องเจอสารรังสีโดยไม่จำเป็น
อืม
ก็จะมีเรื่องของการใช้ low dose ซี ที สแกนนะคะที่ทำให้ปริมาณสารรังสีลดลงลดความเสี่ยงในการอันตรายกับผู้ที่ต้องทำตรวจวินิจฉัยอันนี้นะคะแต่ก็มีข้อมูลยืนยันนะคะว่ามีประโยชน์นะคะในการช่วยเพิ่มการคัดกรองให้เจอเร็วขึ้นแต่ก็ยังมีประโยชน์ในกลุ่มจำกัดก็คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะคะความเสี่ยงสูงก็คือสูบบุหรี่มาเยอะๆเป็นระยะเวลานานนะคะ
ค่ะ อาจารย์คะ นอกจากวิธีการรักษาแล้ว อาการสำคัญ ปัจจัยเสี่ยงต่างๆ เราสามารถที่จะป้องกันตนเองได้ยังไงจากมะเร็งปอดคะ
ก็เรื่องของการรักษามันก็จะมีข้อจำกัดเนาะประสิทธิภาพถ้าเราเจอคนไข้ที่เป็นระยะเยอะก็ทำให้การรักษาประสิทธิภาพไม่ดีเห็นด้วยค่ะดีที่สุดก็คือป้องกันนะคะก็เมื่อป้องกันคือถ้าคนที่ไม่สูบบุหรี่ก็คือไม่ควรสูบพยายามลดบุหรี่หน้าเดิมแล้วก็ลดการเกิดบุหรี่มือหน้าใหม่นะคะแล้วก็เรื่องของตัวถ้ายังอยู่ในบรรยากาศหรือสิ่งแวดล้อมที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับมีสารพิษฝุ่นละอองปริมาณมากก็จำเป็นต้องเรื่องของการใช้เรื่องของตัวเครื่องป้องกันที่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการป้องกัน
อืมวันนี้เราได้ความรู้กันแบบอัดแน่นเลยนะคะอาจารย์ และนี่คือ Cancer Talk คุยกันเรื่องมะเร็ง พอดแคสต์ที่จะมาแบ่งปันความรู้และเข้าใจเรื่องมะเร็งให้มากยิ่งขึ้นเอ่อสำหรับ episode หน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ